สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงทำนายไพ่ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลนะคะ แม่หมอเอขอขอบคุณทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ชื่นใจมากๆ ดีใจมากๆ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาทำนายกันนะคะ เมื่อโควิดผ่านไปความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงนะ ทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลก แม่หมอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคนนะ รวมถึงตัวเองด้วยนะ ทุกคนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งหมดไม่ว่ามากหรือว่าน้อยนะ แม่หมอเลยทำหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะให้เป็นกำลังใจเป็นพลังงานบวกๆให้กับทุกคนนะคะ ว่าเมื่อสถานการณ์โควิดนี้มันผ่านไป ความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนอื่นการทำนายไพ่แบบนี้เป็นการทำนายโดยรวม มีพลังงานคนมากมายเลยที่เข้ามาดูนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าพลังงานของเพื่อนๆ กับพลังงานของแม่หมอจะสื่อสารตรงกันมากน้อยแค่ไหนนะ ความแม่นยำอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ฟังแล้วก็ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไปนะ รับแต่เรื่องดีๆ รับแต่พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอมีไพ่สามกองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง และไพ่กองที่สาม ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ หนึ่งกองแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะแถม Romantic Angel ให้อีกกองละห้าใบนะคะ อันนี้ไม่ต้องเลือกนะคะ อันนี้ อันนี้จะเปิดให้สำหรับทุกสำรับอยู่แล้วอีกห้าใบนะคะ ให้เพื่อนๆทำสมาธิทำจิตให้นิ่งนะ นึกถึงสถานการณ์ชีวิตตอนนี้นะ แล้วก็คาดในสถานการณ์ในอนาคตที่คาดหวังนะ เมื่อโควิดผ่านไปความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ หลับตาลืมตาขึ้นมานะคะ ไพ่กองไหนที่สะดุดตาสะดุดใจคุณเป็นอันดับแรกให้เลือกไพ่กองนั้นนะคะ แม่หมอจะให้เวลาห้าวินาทีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เอได้ทำการสับไพ่แล้วเลือกไพ่ออกมาแล้วสิบใบนะคะ แล้วก็จะมี Romantic Angel แถมให้อีกห้าใบนะคะ ทั้งหมดเป็นสิบห้าใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า วันนี้คุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่สิบห้าใบนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ Two of Swords Page of Pentacles Eight of Pentacles King of Pentacles Ace of Pentacles Judgment Strength Page of Cups Knight of Wands The Temperance Retreat Love Yourself First Very Soon Flirt Past Life Relationship หัวข้อในวันนี้นะคะ เมื่อโควิดผ่านไป ความโชคดีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ตามหน้าไพ่นะคะ แม่หมอเห็นแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเลยนะ ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ สถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึก ลังเลสับสนนะคะ อยากมีการตัดสินใจใหม่ๆ ได้แต่รอโอกาสรอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายผ่านไปนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะได้รับผลกระทบทางด้านการเงินค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ แต่เมื่อสถานการณ์นี้มันผ่านไป คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้เริ่มต้น ได้รับเงินจากการทำงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นถูกปรับเงินเดือน หรือว่าได้ทำในตำแหน่งที่สามารถมีรายได้มากขึ้นได้นะคะ ตอนนี้คุณก็แบบ หวงแหนการใช้เงินใช้เงินอย่างประหยัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แปดเหรียญเนี่ยมาบอกว่าการเงินเนี่ยจะเติบโตจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะ คุณจะมีรายได้หลายๆทางมากขึ้น อย่างเช่นว่าถ้าใครทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะมีรายได้เสริมในทางอื่นเข้ามามาช่วยทางเรื่องการเงินนะ หรือถ้าใครทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของเองเนี่ยก็คืออาจจะมีขยับขยายนะคะ มีสายลูกค้ามากขึ้น มีการติดต่อสื่อสารนะคะ ที่เพิ่มเติมมากขึ้นทำให้รายได้คุณมากขึ้นด้วยนะคะ King of Pentacles นะคะ มาบอกว่าไม่ต้องกลัวผ่านสถานการณ์นี้ไปนะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีการตัดสินใจนะ เด็ดขาดอยู่แล้วในทุกๆอย่างในชีวิตคุณไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องงานนะ สุดท้ายคุณจะเป็น King of Pentacles ได้นะ ความมั่งคั่งร่ำรวยมันยังอยู่กับชีวิตคุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกลัวไปนะ สถานการณ์ตรงนี้ที่มันอาจจะหยุดนิ่งไปในเรื่องรายได้หรือการหาเงินเนี่ย สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็เป็น King of Pentacles นะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว มีดวงเศรษฐีอยู่แล้วนะคะ Ace of Pentacles นะ หนึ่งเหรียญเนี่ย การที่มีเงินอยู่กับตัวเองตลอดนะคะ มีคนมีเงินใช้อยู่ตลอดอะค่ะ ไม่ได้เป็นคนขัดสนขาดแคลนเรื่องเงิน แล้วคุณก็จะมีการหาเงินเก่งนะ เงินจะเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทางได้นะคะ ตรงนี้ก็บอกว่าจะเกิดการตัดสินใจ แม่หมอไม่รู้ว่า คุณกำลังตัดสินใจอะไร อาจจะเป็นการตัดสินใจลงทุนในเรื่องใหม่ๆ การออม หรือว่าการตัดสินใจสมัครงานใหม่ หรือการตัดสินใจลงทุนในธุรกิจใหม่นะ คุณจะตัดสินใจทำมันนะ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะ คุณทำมันได้นะ คุณเป็นคนเก่งนะ คุณมาเหนือกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะคะ Page of Cup นะคะ คุณจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่าเจอทีมเวิร์ค คนที่จะมาช่วยคุณนะ ให้ให้สิ่งที่คุณตัดสินใจทำเนี่ย มันสำเร็จได้ง่ายดายขึ้นนะ Eight of Wands นะคะ คือคุณจะทำมันได้ อย่างมีความสุข อย่างมีไฟ อย่างโชติโชนเลยทีเดียวนะ คุณจะทำมันได้อย่าง มีความสุขด้วยนะ ไฟมาเต็มเปี่ยมเลยนะ ความสำเร็จ ความคิดที่อยากจะทำให้มันไปถึงจุดที่คาดหวังนะคะ มาเร็วมาแล้วนะ ทุกอย่างจะเต็มสปีดแล้วนะ หลังจากนี้นะคะ Temperance นะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเกิดการตัดสินใจตามที่บอกไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี การเปลี่ยนแปลงในทางที่คุณรอคอยคาดหวังมันจะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวแถมเรื่องความรักให้นิดนึง Retreat เขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดอ่ะก็เครียดกันทุกๆคนแหละ แต่ว่าคนที่คุณรักก็ก็ยังเคียงข้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้ล่าถอยไปก่อน ความรักเก็บเอาไว้ก่อนเนาะ ให้รักตัวเองก่อนนะ love yourself first รักตัวเองก่อน คิดเรื่องตัวเองก่อนนะ คิดเรื่องสะสางเรื่องเงินเรื่องงานของตัวเองก่อนเนาะ very soon เมื่อเหตุการณ์สถานการณ์โควิดที่มันเลวร้ายเนี่ยผ่านไปแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยก็ความรักของคุณไม่ต้องห่วงหรอก มีเวลามีโอกาสได้ first กันแน่นอนนะ ได้อ้อนได้งุ้งงิจุจิกันอยู่อย่างแน่นอนนะ เพราะว่าคนของคุณน่ะเป็น past life relationship นะ เป็นคู่จากอดีตชาตินะ คนที่อธิษฐานร่วมกันว่าจะเป็นคู่กันคู่ชีวิตกัน ไม่ว่าชีวิตจะเกิดสถานการณ์อะไร จะเป็นโควิดจะปัญหานู่นนี่นั่นสิ่งอย่าง ยังไงก็เป็นคู่กัน ความรักเนี่ยพักไว้ก่อน ถอยกับมันมาก่อนนะ ใช้ จิตวิญญาณมุ่งทั้งหมดไปที่เรื่องการเงินการงานและการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังคิดจะทำนะคะ สำหรับวันนี้ เอขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในเรื่องการเงินการงานความรักและทุกๆสถานการณ์นะคะ เมื่อสถานการณ์โควิดผ่านพ้นไปขอให้ทุกคนได้ตั้งสติเริ่มต้นใหม่นะคะ เจอแต่ความโชคดีในทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะคะ แม่หมอฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อจะได้ลงคลิปให้ดูในทุกๆวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ แม่หมอได้ทำการสับไพ่แล้วเลือกไพ่ไว้แล้วสิบใบนะคะ แล้วก็จะเปิด Romantic Angel แถมให้อีกห้าใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ไพ่สิบห้าใบนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ King of Chalice Ace of Wands Five of Chalice Nine of Swords Justice The World Ten of Wands Queen of Chalice Princess of Pentacles The Wheel Romantic Feeling Heart to Heart Conversation Unrequited Love True Love Love Yourself First ตามหน้าไพ่นะคะ หัวข้อวันนี้ เมื่อโควิดผ่านไป ความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอมองเห็นที่เด่นชัดเลยคือเรื่องความรักนะคะ คนไกลของคุณ คนที่คุณคิดถึงอยู่อ่ะ เอ่อ คนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่ใจดี คนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ย คนที่คุณรอคอยเสมอเลยว่าจะเมื่อไหร่เขาจะมา มาเริ่มต้นความสัมพันธ์มามีช่วงเวลาที่ดีต่อกันนะคะ คุณเครียด คิดมาก วิตกกังวลนะ คิดว่า เอ่อ การห่างไกลกันครั้งนี้เหมือนคุณรู้สึกถูกเท ถูกทิ้ง รู้สึกพลัดพราก รู้สึกเครียดเจ็บปวดเสียใจนะคะ เหมือนกับคิดมากไปเองอะว่า อืม เขาจะมาหาอีกไหมเนี่ย เขาเราห่างไกลไม่ได้เจอกันหลายเดือน บางคนหลายปีอะ มันเป็นยังไง ความรักครั้งนี้เขายังรักเราอยู่ไหม เขารักคุณอยู่นะ เขายังถือถ้วยแห่งความรักอย่างมั่นคงมั่นมืออยู่เสมอเลยนะคะ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายและผ่านไปนะ เขาจะตัดสินใจ มีการตัดสินใจที่คุณพึงพอใจนะ และการตัดสินใจนั้นจะทำให้คุณมีความสุขแน่นอนนะ เพราะว่าคุณเป็น The World ของเขานะ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา คุณเป็นความรักเดียว เป็นความสุขเดียวของเขานะคะ ตอนนี้เขาก็เครียดเรื่องงานของเขานะ มีภาระมากมายหนักอึ้งเลยทีเดียวนะ แต่ก็มองคุณมาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไกลกันเหลือเกินนะ แต่ปลายทางคือคุณนะ ขอให้เขาเนี่ยได้เคลียร์ภารกิจ เคลียร์ปัญหาให้ผ่านพ้นช่วงสถานการณ์ตอนนี้ไปก่อนนะคะ เขาจะมุ่งหน้าเดินทางมาแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าจะไกลกันแค่ไหนนะคะ King of Chalice Queen of Chalice ออกมาคู่กันเลย ถือถ้วยกันอยู่คนละใบเนี่ย ความรักที่มั่นคงเนี่ย คุณก็รักเขา มีถ้วยพร้อมที่จะถือให้เขา เขาก็รักคุณ มีถ้วยพร้อมที่จะถือให้คุณ ต่างคนต่างมีรักมั่นคงอยู่แล้ว อย่าให้สถานการณ์มาทำให้คุณโลเลเครียดคิดมากหรือสงสัยนะ เพราะว่า เอ่อ Princess of Pentacles มาบอกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มั่นคง ยืดยาวอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวกังวลไปนะ The Wheel ออกมาบอกว่ารอเวลาหน่อย โชคชะตาจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันแน่นอนนะ คุณจะมีความรู้สึกที่โรแมนติก ความรักที่อบอุ่นแสนหวานต่อกันนะคะ Heart to Heart Conversation ใจของคุณมันสื่อถึงกันได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตัวคุณจะไกลกันกี่ร้อยกี่พันกิโลนะคะ เพราะว่า คุณน่ะเป็นคู่กันนะมีจิตวิญญาณที่สามารถสื่อสัมผัสถึงกันได้นะ ถ้าคุณยังเครียดคิดมากกังวลแบบนี้นะ ความรู้สึกลึกๆเขาเขารับรู้ได้นะคะ เขาก็จะทำงานทำภารกิจด้วยความรู้สึกที่มันไม่สดชื่นแจ่มใสหรือเต็มกำลังนะ ถ้าคุณรักเขานะ คุณจะต้องรักตัวเองด้วย รักตัวเองก่อนนะ เพราะให้แล้วก็ให้เชื่อมั่นด้วยนะว่ามันคือรักแท้ ความรักนี้มันคือรักแท้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิด หรือปัญหาอะไรก็ตามอ่ะ คุณก็คือคู่แท้รักแท้ต่อกันนะคะ ตอนนี้อย่าคิดมาก รักตัวเองมาก มามุ่งหน้าสนใจทำชีวิตและภารกิจหน้าที่ของตัวเองก่อน ความรักเนี้ยปล่อยวางความคิดลงไปได้เลยนะ เขารักคุณ คุณรักเขานะ เป็นความรักที่มั่นคงแน่นอน รอโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไป รอคอยก่อนนะ Unrequited Love นะคะ ความรักที่มันไม่สมหวังตอนนี้ที่คุณรู้สึกเนี่ย ว่ามันเครียดไม่สมหวังมันพังทลายมันไม่สมหวังแน่นอนแหละ แล้วมันก็จะเครียดแล้วก็จะไม่สมหวังจริงๆนะ ถ้าคุณยังไม่ปล่อยพลังงานลบๆ แล้วก็คิดแต่คิดแต่กังวล คิดแต่ด้านลบแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่าเอาความคิดของเรามาหลอกกับ อย่าเอาให้ให้ให้เป็นปัญหา ปัญหาไม่มี ปัญหาไม่มีเลย ความรักครั้งนี้ปัญหาคือความห่างไกลเฉยๆ ซึ่งเขาอาจจะติดสถานการณ์โควิดที่มาหาคุณไม่ได้นะ รักกันอยู่แล้วมั่นคงในจิตใจต่อกันนะคะ อยู่นิ่งๆด้วยสถานการณ์และสติที่สงบนะ ใช้ชีวิตของกันและกัน ทำภาระหน้าที่ของกันและกันอย่างดีที่สุดนะคะ ยังไงคุณก็เป็นโลกของเขา เป็นความรักของเขานะ เขาจะเดินทางมาหาคุณไม่ว่ามันจะไกลร้อยโยชน์สุดโยชน์แค่ไหนนะ ที่รักของฉันนะ ยังถือถ้วยหมั้นมามอบให้เสมอ คุณก็รักเขาก็รอที่จะมอบความรักเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขานะคะ สำหรับวันนี้นะ เอกขอทำนายไพ่กองที่สอง แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีในเรื่องความรัก โชคดีในทุกๆเรื่องการงานการเงินนะคะ เราจะผ่านสถานการณ์โควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวฝากกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ แม่หมอได้ทำการสับไพ่นะ แล้วก็ เลือกไพ่มาแล้ว สิบ ใบนะคะ และนี่เป็น Romantic Angel นะคะ ที่เปิดแถมให้อีก ห้า ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ สิบห้า ใบคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ไพ่ สิบห้า ใบนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ The Emperor Page of Wands The Hierophant The Moon King of Wands Three of Wands Six of Pentacles Eight of Pentacles Seven of Wands Four of Wands Romantic Feeling Wedding Keep an Open Mind Flirt Love Yourself First ตามหน้าไพ่นะคะ เมื่อโควิดผ่านไปคุณจะโชคดี ความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แม่หมอเห็นที่โดดเด่นมากเลยคือเป็นเรื่องการงานนะ คุณเป็น The Emperor อยู่แล้วอะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็คุณเป็นคนที่ มีการติดต่อสื่อสารที่ดีด้วยนะ คุณมีสังคมกว้างอะการทำงานของคุณ การเจรจาวาทศิลป์ในการสื่อสารคุณดีมากๆอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่สถานภาพการงานดีนะ การเงินก็มั่นมั่งคั่งอยู่แล้วนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดนี้อาจจะทำให้คุณ นิ่งชะงักไปบ้างนะ กับโปรเจกต์หรือว่าบางอย่างที่คุณไม่สามารถสานต่อความคิดคุณไปได้นะ บางอย่างหยุดนิ่งชะงักไปช่วงขณะหนึ่งนะคะ คุณก็เกิดความเครียดกังวลคิดมากแหละ แต่ด้วยคุณนะเป็นคนที่มีความจิตใจดีนะ แล้วก็มีพลังบวกในตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะคะ คุณ คุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะ คุณจะมีทีม support ที่ดีเข้ามาช่วยคุณให้มันสำเร็จนะคะ การงานที่คุณคิดไว้อาจจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นนะ หลังจากโควิดเนี้ยคู่แข่งจะมากขึ้น หรือเอ่ออาจจะมี คนที่จะเข้ามา แบ่ง ผลประโยชน์หรือว่า ในธุรกิจของคุณนะเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะ ให้คุณมั่นใจในตัวเองนะว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณจะสามารถหาเงินสร้างเงินนะคะ ให้มีรายได้เพิ่มจากธุรกิจที่คุณคิดไว้ หรือว่าถ้าทำงานประจำก็จะมีรายได้เพิ่มนะคะ อาจจะได้การโปรโมทหรือว่าได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ได้เงินมาจากทางที่คุณทำชำอย่างชำนาญนะคะ เงินนั้นจะเพิ่มขึ้น จะมั่นคงมั่งคั่งเพิ่มขึ้นนะคะ ตามลำดับนะ ไพ่ Four of Wands นะคะ มาบอกว่า คุณจะสำเร็จแน่นอน คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ คุณเป็น The Emperor อยู่แล้วนะ ความสำเร็จของคุณในเรื่องการงานการเงินมันจะเกิดขึ้นนะคะ แม้แต่ หลังโควิดกับการแข่งขันจะสูงนะ เรื่องงานหรือว่าคู่แข่งขันทางด้านธุรกิจจะเยอะแค่ไหน คุณทำมันได้อยู่แล้วนะ คุณคือคนที่เก่งกาจ คุณคือผู้ชนะ ถึงแม้ว่า ตอนนี้จะแอบแอบเครียด นะ แต่ว่าคิดแผนในใจอะไรไว้ลงมือทำนะ คุณจะสามารถจัดการในสิ่งที่คุณวางแผนไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ แล้วก็ แถมเรื่องความรักให้นะคะ ความรักนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยไปมุ่งหน้าทำงานของคุณอย่างเต็มที่เลยนะ เพราะว่าคนรักของคุณ คู่รักของคุณ คนที่มาถามเนี่ยจะแต่งงานแล้วนะ มีคู่รักที่ดีนะคะ มีเขาเป็นกำลังใจให้คุณ มีความโรแมนติกให้กับคุณอยู่เสมอเลย เวลาคุณเครียดคุณท้อเรื่องงานน่ะนะคะ คุณจะมีภาวะแห่งการ ได้ถูกเติมเต็มจากคู่รักของคุณนะ สามีภรรยาของคุณหรือว่าแฟนของคุณน่ะอยู่ตลอดเลยนะคะ คุณไม่ได้เอาใจไปไปคิดเรื่องความรักเลยอะสถานการณ์โควิดครั้งนี้คิดแต่เรื่องงานมีเรื่องไพ่เรื่องงานขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะ Keep on open mind นะ เปิดใจกับทุกเรื่อง ทุกอย่าง เปิดใจยอมรับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คุณสมบัติของคุณเป็น Emperor อยู่แล้วนะ Emperor เนี่ย ผ่านทุกอย่างเก่งทุกสิ่ง เชื่อมั่นมั่นใจ เปิดใจกับมันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องปัญหาธุรกิจใดๆก็ตามนะคะ กับความรักก็ยังคง ไม่ต้องกลัวนะคะ จะมีช่วงเวลาที่ได้ flirt กันนะ แฟนคุณสามีภรรยาคุณก็ยังคอยให้กำลังใจนะ เหนื่อยไหมที่รักนะ ออดอ้อนนะคะ มีกันและกันอยู่เสมอนะ วางความรักไว้ได้เลยนะ ไปมุ่งหน้าทำตามความคิดที่คุณเครียดอยู่เนี่ย เรื่องงานมากมายเนี่ย ทำมันให้สำเร็จก่อนนะคะ Love yourself first นะ รักตัวเองก่อน เอาเรื่องงานให้สำเร็จก่อนนะ ความรักอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ต้องคิดเรื่องความรักเลย ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ สำหรับวันนี้เมื่อโควิดผ่านไป ความโชคดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ก็ตามที่แม่หมอทำนายไป ความโชคดีเรื่องการงานมากมายจะเกิดขึ้นกับ The Emperor คนนี้นะ คนเก่งนะคะ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรควิกฤตปัญหาในทุกๆด้านเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีในเรื่องการงาน การเงินความรักนะคะ วันนี้ฝากเป็นกำลังใจ กด subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ